มีมติเห็นชอบของหลายๆหน่วยงานร่วมกันนะคะว่าอยากจะให้ขึ้นทะเบียนผืนป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกค่ะขณะนี้กำลังเกิดความสับสนในกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในกลุ่มผืนป่าแก่งกระจานโดยเฉพาะเรื่องการจัดสรรทรัพยากรติดตามจากนักข่าวพลเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
ภายหลังมีการขอขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินักข่าวพลเมืองคุณวัลลภเศรษฐสุภกูลเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะไปพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่บ้านโป่งลึกบางกลอยเนื่องจากว่ามีบางส่วนสับสนว่าหากพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานถูกประกาศเป็นมรดกโลกแล้วการจัดสรรทรัพยากรในพื้นที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเพราะว่านั่นอาจจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขาด้วยติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณวัลลภเศรษฐสุภกูลค่ะ
ช่วงที่ผมเดินทางเข้าไปเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นมากครับ ทางอบต.ได้นำผ้าห่มมาแจกให้กับชาวไทยกะเหรี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอย ตำบลห้วยแม่เพลียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เพื่อคลายความหนาวเย็น แต่ดูลึกๆภายในใจของพวกเขายังคงมีความกังวลกับอนาคตของครอบครัวและชุมชน หากกลุ่มป่าแก่งกระจานจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยที่กังวลกันเนี่ย กลัวว่าพอจัดเป็นมรดกโลกแล้ว เราไม่สามารถ จะไป ตัดไม้ใช้สอยใช้อะไรต่ออะไรได้ในพื้นที่นี้ได้มันเป็นอย่างนั้นไงคือเขากังวลอย่างนี้ไงพี่
ผลกระทบมันมีแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่า ก็อย่างที่ผมเรียนไว้เบื้องต้นว่า ชาวบ้านมันยังไม่มีที่ดินทำกินทั้งหมดถ้าเกิดว่าเข้ามา ประกาศเป็นมรดกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมากันอย่างเงี้ยโดยชาวบ้านไม่ได้รับรู้ปัญหาอะไรเลยเนี่ย มันก็จะสร้างความเดือดร้อนใจให้กับชาวบ้าน
ความกังวลก่อตัวขึ้นจากหลายๆเหตุการณ์ โดยเริ่มขึ้นในปี 2539 ทางภาครัฐมีการผลักดันให้ชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยบนและหมู่บ้านใจแผ่นดินในป่าลึกแก่งกระจาน อพยพลงมาอาศัยอยู่รวมกันที่นี่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นมรดกโลก โดยภาครัฐได้จัดสรรที่ทำกินให้ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อไม่สามารถแบ่งที่ทำกินให้ทั่วถึงได้ บางคนจึงเดินทางกลับเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าเช่นเดิม
เพราะคนลงมาตั้งแต่ปี 39 เนี่ยเรามองว่ายังไม่มี พื้นที่ทำกินครบทุกครัวเรือนแถมปัจจุบันตอนเนี้ย คน ครอบครัวขยายยังไม่มีที่ทำกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อกังวลของพวกเราเรามองว่าภาครัฐอะ มีนโยบายประกาศเช่าพื้นป่า 99 ปี กับคนที่อยู่กับป่า เป็นคนที่รักษาป่า แต่คุณไปประกาศแบบนั้น เหมือนกับว่าคุณไม่เห็นว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นไม่มีผลประโยชน์อะไรไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นเลย
ผมได้มีโอกาสเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในที่ประชุมของเจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน ตำบลยางกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เกี่ยวกับการจัดการพื้นที่ทำกินในเขตอุทยาน ก็ได้ทราบว่าตอนนี้อุทยานกำลังวางโรดแมปและเดินสายพูดคุยสร้างความเข้าใจกับชุมชนในกลุ่มป่าแก่งกระจานในการขับเคลื่อนให้เป็นมรดกโลก
ว่าการประกาศเป็นมรดกโลกของกลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับเรียนเลยว่าไม่มีการเขียนกฎหมายใหม่เพิ่มเติมหรือระเบียบอะไรมาบังคับใช้เป็นการเฉพาะนะครับ กฎหมายที่มีอยู่นี่แหละครับที่บังคับใช้อยู่ บังคับใช้อย่างไรก็เป็นไปแบบนั้น เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับ ทางรัฐบาลเองนะครับก็มีโรดแมพยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลก ซึ่งจะมองเห็นว่าเป็นประโยชน์กับ พี่น้องด้วยซ้ำไปนะครับในการที่ดูแลคุณภาพชีวิตนะครับดูแลการศึกษาดูแลการสาธารณสุขนะครับแม้กระทั่งดูแลเรื่องของการหาเลี้ยงชีพนะครับนั่นก็คือว่าเป็นการลดนะครับ การพึ่งพิงทรัพยากรในทางตรงนะครับนั่นคือการหาของป่าล่าสัตว์ตัดไม้นะครับแต่เราจะมาเสริมในเรื่องของการ ยังชีพโดยการสร้างมันขึ้นมาเอง
ลอง ลงมาดูสักครั้งหนึ่งกันดีไหมเราร่วมกันได้ไหมว่า บ้านใครที่ไม่มีที่ทำกิน
ผมคิดว่าชาวกะเหรี่ยงที่นี่ที่อยู่กันมากว่า100 ปีแล้ว และป่ายังคงเป็นป่าที่สมบูรณ์ เพราะพวกเขายังคงยืนหยัดวิถีตามถ้อยคำที่ว่าได้กินจากน้ำต้องรักษาน้ำ ได้กินจากป่าต้องรักษาป่า หลักปรัชญาคำสอนของบรรพบุรุษที่สอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติ และยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตแห่งตัวตนของชาวกะเหรี่ยงได้ดี
ณ เวลานี้การลงพื้นที่สร้างความเข้าใจและให้ข้อมูลกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยในผืนป่าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการอยู่ร่วมกันค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ